อาจารย์
เอ็งไม่ต้องพูด
โอ้ยังไม่ได้พูดเลย
ข้ารู้ข้าเห็น
เดี๋ยวก่อน
เป็นอะไรมาล่ะ
คือ แต่แต่เรารู้เนี่ยรู้ใช่ไหม
เป็นอะไรมาล่ะ
ช่วงนี้อาจารย์
ไม่ต้องพูดข้ารู้ข้าเห็น
อ้าว
แล้วเอ็งเป็นอะไรมาล่ะ
เอาตกลงรู้ไหมเนี่ย
รู้สิ
อ๋ออาจารย์รู้อาจารย์ช่วงนี้เนี่ยผมจะบอกให้
ว่ามา
คือเงินก็ไม่ค่อยจะมีท้องไส้ก็ไม่ค่อยจะดีกินอะไรก็
นี่แหละ
มันแบบว่าไม่ค่อยจะ คือบอกเลยว่าเนี่ยเมียก็ทิ้ง เงินก็ไม่มี
นอนไม่หลับ
กระสับกระส่าย
กระสับกระส่ายหัวใจเต้นไม่เป็นปกติ
หายใจไม่สะดวก แน่นอน
นี่ดูข้านี่ดูข้านี่
ยังไง
ดูที่นี่ข้าก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง
โอ้โห
ข้ามีของดีจะมาแนะนำ
มีอะไรหรือ
นี่เลยเอาวันนี้ไปโอ
โอ้โห
ปฏิโทปฏิเทปฏิเทนาปฏินาปฏิโทปฏิเกิด
เท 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 เกิดเกิด
นี่เลยข้าแนะนำเลย
โหจาน
หินหยก หยกนี้จะทำให้เจ้าใจเย็นขึ้น
โอ
แล้วจะทำอะไรที่เจ้าจะรู้สึกดีรู้สึกสบายใจ
้ โอ้คุณพระ
แล้วนี่เลยนะเรามีของขลังเป็นสายสิญจน์จากครูบาบุญชุ่ม
ครับผม อืม โอ้โหจาน
งานนี้นะข้าบอกเลยว่า มีหลากหลายอย่าง
ไอ้ยา
หาซื้อง่ายๆ
โอ้
หาบูชาง่ายๆที่ร้านกิ่งพฤกษ์
ครับผม โอ้
ที่ร้านกิ่งพฤกษ์
โอ้
ที่ร้านกิ่งพฤกษ์
โอ้
อ่ะอันนี้ข้าให้เจ้าเอาไปบูชา
โอ้ยอาจารย์ สุดโอ้โหนี่แค่จับปั๊บนะคุณผู้ชมรู้สึกได้
โปรดีโอเคเขาจัดให้
โอ้โห
ของเขาแรง
โอ้โห
ของเขาดีของเขามีค่าโปรดีโอเคเขาจัดให้รายการนี้ซื้อได้เลยที่ร้านกริ่งพฤกษ์โปรโมชั่นดีๆขึ้นอยู่ที่นี่แล้ว
โอ้โห โอ้แน่นอน โอ้โห
ร้านกริ่งพฤกษ์
โอ้ โปรดีโอเคโปรดีโอเคโปรดีโอเค